เมื่อชีวิตแม่ต้องผันตัวมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวนะคะ ช่วงที่ตอนมีลูกอะเนาะ ตั้งแต่ ลาออกจากงานเลยนะคะ ตั้งแต่ท้อง ท้องแบบว่า ท้องเริ่มแก่อะไรเงี้ย ก็ลาออกจากงานมาแบบว่า เตรียมตัวคลอดอะไรเงี้ย พอคลอดเสร็จก็เลี้ยงลูกมาตั้งแต่นั้นเลยนะคะทุกคน ช่วงแรกๆงานบ้านก็คุณพ่อช่วยนะคะทุกคน คุณพ่อก็ช่วยจับนั่นจับนี่อะไรเงี้ย ช่วยเราเนาะ แต่ถ้าเกิดเราทำคนเดียวก็ไม่ไหวนะคะ เราก็เอาลูกเป็นหลักอะไรเงี้ย ลินอยากจะบอกว่าช่วงแรกเนาะ ช่วงที่คลอดใหม่ๆอะไรเงี้ย คือนอนน้อยมากค่ะทุกคน ทำงานบ้านอะไรไม่ไหวเลย นอนก่อนอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าอันไหนจำเป็นต้องใช้ก่อนก็ทำอันนั้นก่อนอะไรเงี้ย ต้องแบบว่า priority มาก่อนค่ะทุกคน ต้องแบบเรียบเรียงความสำคัญของงานที่เราต้องทำอะไรเงี้ย แต่ร่างกายของเราก็สำคัญค่ะทุกคน ถ้าเกิดเราไม่ไหวงีบเลย คืองีบสักแบบว่า 10 20 นาทีอะไรเงี้ย ก็ดีสุดแล้วค่ะ ช่วงแรกๆเนาะ ช่วง 6 เดือนขึ้นมาก็แบบว่าเริ่มได้นอนเพิ่มขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าลูกก็ยังแบบต้องดื่มนมอะเนาะ ทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ย ก็ได้ทำบ้างอะไรเงี้ย นะคะ ก็เนาะ ก็จะประมาณนั้น เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบ ใหม่ๆสำหรับลินมาก เป็นลูกคนแรกของลินอะไรเงี้ย ถามว่าตื่นเต้นไหม ก็ตื่นเต้น แต่ว่าเราก็ตั้งรับสถานการณ์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องตั้งรับให้ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องทำให้ดีที่สุด นะคะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างบอกตัวเองเลยนะคะว่าต้องทำให้ดีที่สุดเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังค่ะทุกคน คือแบบว่าคิดว่าเราทำให้เต็มที่แล้วอะไรเงี้ย มันจะมีความภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะทุกคน เนาะ การมีลูกเปลี่ยนตัวเองได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ก่อนคือเป็นคนที่นอนเยอะมาก พอมีลูกนะคะ นอนน้อยมากค่ะทุกคน อันนี้คืออยากจะบอกแม่ๆทุกคนนะคะ ที่เตรียมตัวจะมีลูกอะไรเงี้ย เราไม่มีใครช่วยเลี้ยงนะคะ รีบนอนให้เยอะเลยค่ะทุกคน นะคะ พอมีลูกเราไม่ได้นอนเยอะขนาดนั้นค่ะทุกคน นะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ลูกก็จะเข้า 3 ขวบแล้วอะไรเงี้ย นะคะ แล้วก็เริ่มดูเนอร์เซอรี่ให้ลูกแล้วอะไรเงี้ย นะคะ ถ้าเกิดลูกเข้าเนอร์เซอรี่แล้วอะไรเงี้ย นะคะ ก็จะเริ่มแบบว่า เริ่มหางาน เริ่มกลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย คิดว่าไม่น่าจะเหมือนเดิม เพราะว่าเรามีภาระที่แบบว่าต้องดูแล มีคนต้องดูแลอะไรเงี้ย นะคะ ก็จะไม่เหมือนแบบว่าตัวคนเดียวหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณพ่อกับลินอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบว่า 2 คนอะไรเงี้ย ง่ายๆ โตๆกันแล้วอะไรเงี้ย แต่มีลูกก็คือแบบว่าเราต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ย ทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย นะคะ แต่มันเป็นความสุขนะคะทุกคน เนาะ ถ้าเกิดแบบว่าเราพร้อมที่แบบว่าจะมีลูกอะไรเงี้ย มันก็แบบว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือเราต้องตั้งรับให้ได้อะไรเงี้ย นะคะ ก็เนาะ เป็นความสุข ความเหนื่อย ปะปนกันไปอะไรเงี้ยชีวิตเราก็จะประมาณนี้ถามว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะทุกคนแล้วเบื่อไหมเบื่อแน่นอนถ้าเกิดแบบว่าอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยลินถึงแบบว่าต้องพาลูกทำนั่นทำนี่นะคะการพาลูกไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็คือแบบว่าช่วยให้ลูกเขามีประสบการณ์ไปด้วยอะไรเงี้ยได้เรียนรู้ได้พัฒนาการไปตามวัยของเขาด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เบื่อด้วยค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นวิธีที่ลินทำนะคะก็จะพาลูกออกไปข้างนอกตลอดเลยเราก็ไม่เบื่อลูกก็ไม่เบื่อนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้